สวัสดียามเช้าครับ สวัสดียามเช้า สวัสดีเช้าวันที่เท่าไหร่ละมื้อนี้ เช้าวันที่สองเดือนสิบหกแปดเนาะ เล่นสปริงสวนลมมณีนาถครับ เล่นสปริงสวนลมมณีนาถ เล่นกล้ามนั่นแหละ เล่นกล้ามเนาะ ออกกำลังกายยามเช้าเนาะ ออกกำลังกายยามเช้า ก็มารีวิวสินค้าคือเก่า <laughs> รีวิวสินค้าเหมือนเดิมเนาะเนี่ย สปริงมือหักครับ สปริงมือหัก สปริงสร้างกล้ามเนาะ อันนี้ผมใช้อยู่ ยี่สิบ เค จี นะครับ ยี่สิบ เค จี เนี่ยเห็นไหม สปริงมือหัก มีหลายขนาดครับ มี ยี่สิบ เค จี มี สามสิบ เค จี สี่สิบ เค จี ห้าสิบ เค จี ชอบขนาดไหนก็เลือกเอาเนาะ สำหรับมือใหม่เนาะ แนะนำใช้ ยี่สิบ เค จี ก็พอเนาะ ยี่สิบ เค จี แล้วก็จะมีสายคล้องข้อมือเนาะ กันดีดเนี่ย เห็นไหม สายคล้องข้อมือ สายคล้องข้อมือ กันดีด พอผิดว่าถือเขาก็ได้ ดีหน่อยมือนี้อันอยู่สวนลมมณีนาถเพิ่นมาเปิดเพลง <coughs> เพิ่นมาเปิดเพลง มันก็เลยได้อัดคลิปได้หยัง ได้สะดวกสบายแน่ สปริงมือหักหรือสปริงสร้างกล้ามนะ สำหรับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงได้หมดเลยนะ แต่คุณผู้หญิงนี่ก็ต้อง ใช้แรงเยอะหน่อยนะ ยี่สิบ เค จี เนาะ แต่บางคนก็แข็งแรงนะ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะอ่อนแอนะ ผู้หญิงบางคนเนี่ยแข็งแรงกว่าผู้ชายด้วยนะ เห็นไหม เล่นเรื่อยๆ เล่นบ่อยๆ กล้ามก็มาเองครับ เล่นเรื่อยๆ เล่นบ่อยๆ กล้ามมาเองครับ เล่นเรื่อยๆ เล่นบ่อยๆ กล้ามมาเองนะ สปริงมือหักหรือสปริงออกกำลังกายสนใจกดดูในตะกร้ากดดูสินค้ากดดูขนาดในตะกร้าก่อนได้นะครับเนี่ย สปริงก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหม อืม เห็นไหมเนี่ย เนี่ย แข็งแรงครับ แข็งแรงไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะหักนะ <coughs> โอ้ยขออภัย แมลงบินเข้าปาก <laughs> แมลงบินเข้าปาก แมลงตัวน้อยๆเนาะ สปริงมือหักหรือสปริงสร้างกล้ามเนาะ เห็นไหม กดสั่งในตะกร้าได้เลยครับ กดดูสินค้ากดดูขนาดกดดูราคาก่อนได้นะครับ กดดูในตะกร้าได้เลยเห็นไหมนี่สปริง ก็จะประมาณนี้ครับ สปริง บางคนก็จะเรียกสปริงมือหัก สปริงหักมือ สปริง สร้างกล้าม สปริงออกกำลังกายแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลือกเลย เอ้ย แล้วแต่เรียกเลยเนาะ พอกะเว้าสับสนเว้าไปเว้ามา ก็สิเว้าไทยเว้าอีสานเว้าหยังค่อยก็เลย อืม สปริงมือหัก สปริงออกกำลังกายนะ เห็นบ่ สปริงมือหักสปริงออกกำลังกาย กดเบิงสินค้าในตะกร้าได้เลยครับอันนี้ผมใส่อยู่ ยี่สิบ เค จี เนาะครับ ยี่สิบ เค จี นะ ยี่สิบ เค จี กดเบิงกดดูสินค้ากดเบิงในตะกร้าได้เลยครับ ยี่สิบ เค จี เนาะ ขอบคุณทุกๆท่านที่อุดหนุนเนาะ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆท่านที่อุดหนุน กดสั่งในตะกร้าได้เลยครับ ขอบคุณครับ